โอเค ต่อไปนะครับเราเดินทางมาถึงตัวที่ 3 ครับ ก็คือตัว N ก็คือตัว Network นั่นเองนะครับ ก็คือการสร้าง Network ของเราแล้วก็รักษาไว้ดีๆ แล้วก็วิธีการหายังไงนั้นนะครับ มาเลยครับวันนี้นะครับ อยู่ด้วยกัน โอเค ต่อไปครับ Network Network โอเคนะฮะเริ่มต้นครับ แน่นอนครับผมอยากจะแชร์อยู่ 3 หลักการสั้นๆครับ ไม่ต้องเยอะแต่ทำมันหนักๆครับ โอเคนะครับ 1เขาเรียกว่า หา Network ที่ยอดเยี่ยม โอเคครับ <laughs> เห็นหมดแล้ว โอเค หา Network ที่ยอดเยี่ยมครับนะฮะทำไมถึงต้องหา Network ที่ยอดเยี่ยมครับ หรือจะเอา Network ที่ยอดแย่ล่ะครับ <laughs> ง่ายนิดเดียวนะฮะ Network ที่ยอดเยี่ยมก็จะพาคุณไปสู่ความยอดเยี่ยมครับ ถ้าคุณอยากสำเร็จคุณต้องคุยกับคนสำเร็จครับ ถ้าคุณไม่อยากสำเร็จ คุณก็ไปคุยกับอีวงเมาส์อีวงนินทา อีวงละครอะไรเงี้ยนะฮะละครมันไม่ใช่ไม่ดี แต่เวลาคุณมาพูดกันเนี่ยคุณก็มักพูดแต่ตอนที่เขาตบกันตอนที่เขาทำไม่ดีอะเอาง่ายๆเพราะว่าความรู้สึกลบเนี่ยมันใหญ่ไงมันทำให้คนพูดแล้วสมองเราก็ชอบเลือกที่จะพูดลบมากกว่าบวกครับ ถ้าคุณไม่ control มันนะนั่นคือข้อแม้นะครับโอเคนะฮะ network ที่ดีเนี่ยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ง่ายๆครับ วันนี้คุณต้องการอะไรล่ะ สมมติคุณต้องการที่จะปฏิบัติธรรมเนาะนะครับต้องการเป็นคนดีมากๆ อย่างกล้าแข็งชีวิตนี้จะเป็นชีวิตสุดท้ายที่จะเกิดนะครับ ง่ายๆครับ เห็นไหมพอคุณชัดเจนกับ dream ของคุณแล้ว Network คุณต้องไปหาใครครับ ก็ต้องไปหาคนที่ปฏิบัติธรรมใช่หรือไม่ครับ ก็ต้องเข้าหาพระใช่หรือไม่ครับ เห็นไหมคุณก็เข้าวัดที่คุณต้องการนะครับ ไปหาหลวงปู่หลวงพ่อที่คุณต้องการ บาทหลวงที่คุณต้องการนะครับนะลองดูครับเห็นไหมไปถามบางครั้งเนี่ยนะฮะเราต้องใจเย็นบางทีพอเราเข้าวัดเนี่ยเรามักจะไปถามใครเรามักจะไปถามคนที่อยู่ในวัดเนาะบางคนถามได้บางคนถามไม่ได้ เพราะคนเข้าวัดก็คือ คนเป็นไข้นะฮะคนไม่สบาย คุณไปถามคนไม่สบายแล้วเขาจะตอบอะไรคุณ work ไหมล่ะนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ เอาเป็นว่าเข้าไปถึงปุ๊บหาหลวงพ่อเลยครับนะฮะเพราะฉะนั้นฮะแน่นอนครับ network ที่ดีเนี่ยคุณจะต้องหาคุณต้องชัดเจนก่อนมาจากต้นขั้วคือ Dreams ก่อนว่าคุณต้องการอะไรครับนะฮะในการทำธุรกิจก็เช่นกันครับ คุณก็ต้องมี network ที่ดีนะครับในการช่วยเหลือคุณครับ คุณรู้ไหมครับว่า ส่วนใหญ่นะฮะที่เราคุยกันเนี่ยนะครับในการทำธุรกิจเนี่ยถ้าเราได้คุยกับ key man เลย key man ก็คือคนที่เขาเรียกว่าคนที่สามารถตัดสินใจได้ว่าเขาจะเอาสินค้าของคุณหรือไม่เนี่ยถ้าคุณเจอเขามันจบ แต่ถ้าคุณเจอพวกเบี้ยบ้ายรายทางที่ไม่เข้าใจชีวิตนะครับอาจจะมี เขาเรียกว่าอาจจะมีผลรายได้จากเรื่องเก่าๆของ Product ที่เขาส่งเข้ามาอยู่อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับผมไม่อยากพูดให้เข้าใจครับอย่าเข้าใจเลย <laughs> นะฮะโอเคนะฮะ บางทีเจอพวกนี้มันเสียเวลาคนที่ไม่มีอำนาจการตัดสินใจนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับแต่ต้องให้เกียรติเขาเพราะว่าเขาถือว่าเป็นคนที่อาจจะนำพาเราไปสู่คนที่มีอำนาจได้นะครับถ้าคุณรู้จักวิธีกลยุทธ์เนี่ยนะฮะ คุณดูแลทุกคนคุณให้เกียรติทุกคน มีโอกาสที่คุณจะไปเจอ key man นะครับได้เสมอครับโอเคนะฮะ อย่างผมนี่สั้นๆนะเวลาผมจะคุยกับคนที่เขาเรียกว่าจะคุยเรื่องคอร์สสัมมนาที่ผมเขาเรียกว่าเอาคอร์สเข้าไปแบ่งปันเนี่ยผมก็ต้องคุยกับ key man ครับนะฮะทีนี้บางครั้งเนี่ยเราคงรู้จักคนอาจจะไม่เยอะมากเต็มที่ก็300เนาะแต่คุณเชื่อไหมครับว่าถ้าคุณเจอสมาคมอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นสมาคมนักธุรกิจเนี่ยนะครับคุณลองคิดดูว่านะครับแต่ละคนเนี่ยก็จะรู้จักเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยไปอีกประมาณ300คนข้างหลังเขานะครับเราไม่มีทางรู้เลยครับเขารู้จักใครนะครับดังนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคุณจะต้องมีการหา network นะครับที่ยอดเยี่ยมก็คือช่วยคุณนะฮะนำพาคุณไปหา key man ให้ได้นะครับโอเคไหมครับผมก็จะยกตัวอย่างเช่นนะครับใน network ธุรกิจที่ผมเคยเข้าไปอยู่ก็คือ BNI ครับ Business Network International นะครับ search ดูได้นะครับ Work ครับเขาตั้งฉายาเขาตั้งอะไรเขาตั้งปรัชญานะครับก็คือ Givers Gain ก็คือผู้ให้ย่อมได้รับสุดยอดมากครับนะฮะมันคือผมโตได้ก็มาจาก network นี้นะครับหรือคุณจะไปเข้า Lion Rotary ก็ได้นะครับที่เขารวมตัวกันเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมครับเพราะอันนั้นก็คือคนที่เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะครับมีจิตใจที่ดีนะครับนะก็บางครั้งคนเราก็ต้องพึ่งผู้ใหญ่นะก็ต้องหา network ที่ยอดเยี่ยมนะครับ วันนี้ครับวิธีการ test ครับว่า network คุณยอดเยี่ยมหรือไม่ครับลองดู5คนรอบข้างของคุณครับคนที่คุณคุยด้วยที่สุดคือใครครับ นะฮะ ครับวันนี้คุณแค่ลอง test ดูนะครับว่าคนรอบข้างของคุณนะ network ของคุณเนี่ยคือใครที่คุณใช้เวลาคุยกับเขามากที่สุดนะฮะแน่นอนฮะลองดูครับเขาก็คือคุณนั่นแหละครับ ถ้ารอบข้างคุณคือวงส้มตำที่เอาแต่เมาเรื่องละครนะฮะคุณก็จะคือคนพวกนั้นแหละครับ นะฮะแต่วันนี้ถ้ารอบข้างคุณคือคนที่รักการเปลี่ยนแปลงที่รักการก้าวหน้านะครับคุยถึงเรื่องธุรกิจคุยถึงเรื่องอะไรที่มันสร้างความเจริญให้กับตัวเองนั่นก็คือคุณก็จะมีความเจริญครับโอเคเพราะฉะนั้นฮะหา network ที่ยอดเยี่ยมนะครับหาคนปรึกษาที่ยอดเยี่ยมแล้วคุณจะประสบความสำเร็จครับมาถึงข้อต่อไปครับก็คือ2ครับสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวครับ ความสัมพันธ์ระยะยาวคืออะไรครับวันนี้ครับผมเห็นหลายๆคนนะครับ คนที่เป็นสมมติพนักงานขายจ้องจะขายจ้องจะขายจ้องจะขายไม่สร้างความสัมพันธ์ก่อนนะครับสิ่งที่คุณจะได้คือคนไม่ซื้อคุณเพราะคุณจะเข้าไปเอาเขา นะครับไปเอาเขาก่อนนะฮะพูดให้จบ <laughs> โอเคนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวจะสร้าง trust trust ก็คือความไว้วางใจเมื่อคนไว้ใจคุณเขาก็จะอุดหนุนคุณครับ วันนี้ธุรกิจที่เกิดยอดได้นะครับหลายๆอย่างนะครับเกิดจากความสัมพันธ์เกือบทั้งนั้นครับนะฮะบวกกับคุณภาพที่ยอดเยี่ยมครับดังนั้นฮะพี่น้องครับนะฮะความสัมพันธ์ระยะยาวนี่สำคัญมากนะฮะความสัมพันธ์ระยะยาวเนี่ยคือสร้างคือคุณจะมีคนที่ช่วยคุณน่ะในการที่จะสร้างธุรกิจคุณตลอดเวลา นะฮะตลอดเวลานะครับไปอีก5ปี10ปีนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับสร้างไว้เถอะครับความสัมพันธ์ระยะยาวอยากไปตีหัวเข้าบ้านเลยครับไม่ work ครับวิธีนี้ไม่ work เป็นวิธีของสมองโง่ๆครับที่เขาสอนให้เราโง่มานะครับไม่เอานะครับนะอยากฉลาดก็ต้องลองทำแบบผมดูลองดูลองดูยังไม่ต้องเชื่อลองดูลองดูนะฮะ การสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวคืออะไรครับ โอเคนะครับ1คุณจะต้องรู้จักเขาให้มากครับในเชิงลึก คำว่าในเชิงลึกคืออะไรบางคนนึกว่ารู้จักคนเยอะแล้วนึกว่าจะเก๋แล้วก็ทำอะไรได้แต่จริงๆนะครับการสร้าง connection ต้องสร้างจากคือต้องสร้างลึกๆแต่อาจจะไม่ต้องเยอะก็ได้คุณดูว่าเขาเองคือใครนะครับดูว่าครอบครัวเขาเป็นอย่างไรนะครับดูว่าเขาทำธุรกิจอะไรเขาอยู่ในวงการไหน นะครับนะคุณดูแล้วปุ๊บโอเคนะอ้าวประมาณนี้เชื่อมต่อกันได้ เชื่อมโยงกันได้แล้วก็ทำความรู้จักกันนะครับหาเวลาไปกินข้าวหาเวลาไปนั่งเมาส์แตกอะไรก็ว่าไปนะฮะโอเคไหมฮะมันง่ายมากนิดเดียวนะมันง่ายนิดเดียวนะครับ เพราะว่าผมจะโยงข้อที่3ครับการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวนะครับคุณจะต้อง นี่ครับ ให้ก่อนครับ นะครับให้ก่อนคืออะไรฮะ ให้ก่อนคืออะไรง่ายๆครับคำชมง่ายๆคุณให้เขาก่อนเลยโอ้โหสวัสดีครับโอ้วันนี้พี่ดูดีเนาะ น่ารักจังเลยนะครับชมไปเลยครับให้เป็นนิสัยครับนะฮะและจริงจังและจริงใจนะครับ ให้แบบนี้ง่ายๆคนก็จะประทับใจคุณนะครับให้ต่อไปคือให้ความสนใจในตัวเขาก่อนเช่นเวลาคุณไปเจอคนเนี่ยคุณต้องการทำธุรกิจกับเขาเนี่ยคุณช่วยถามก่อนครับว่าเขาทำธุรกิจอะไร ไม่ใช่มาถึงก็จะขายของอย่างเดียว ผมทำอะไร โอ้โหผมโชว์แบบพลังพันมือ ฉันสรรพคุณยอดเยี่ยมอะไรเฮ้ย บ้า นะ คุณต้องฟังเขาก่อนว่าเขาอะทำธุรกิจอะไร ลูกค้าที่เขามีคือใคร เขาต้องการหาลูกค้าแบบไหน เขาต้องการความช่วยเหลือจากเราไหม ถ้าเราช่วยได้เราให้คำแนะนำเขาไปก่อนนะครับนะฮะการให้ก่อนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องบอกเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือเมืองไทยนะครับเขาก็ให้แล้วนะครับให้ก่อนนะครับนะฮะในนักธุรกิจระดับโลกนะครับที่เป็นนักธุรกิจ ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ internet marketer เนี่ยนะครับก็คือนักการตลาดทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาจะให้ข้อมูล work work คุณก่อนนะครับจากนั้นก็สร้างความสัมพันธ์กับคุณนะครับจากนั้นเมื่อคุณนะครับ อนุญาตให้เขาไปให้เขาเข้าไปในดวงใจของคุณแล้วนะครับคุณก็อาจจะซื้อของของเขาโอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นฮะวันนี้นะครับการให้ก่อนเนี่ยสำคัญมาก ถึงบอกให้ giver gain นะครับใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งเข้าไปถึงเข้าไป take เข้าไปเอาก่อนมันไม่ work ครับนะฮะสามหัวข้อนี้ง่ายๆสั้นๆครับที่คุณจะสร้าง network เพราะว่าหนึ่งนะฮะ เมื่อคุณหา network ที่ยอดเยี่ยมนะครับ พวกนี้เขาก็จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ สองครับคุณสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวไม่ว่าคุณสร้างความสัมพันธ์กับหัวหน้าลูกน้องหรือเพื่อนที่ทำธุรกิจกับคุณนะครับถ้าคุณสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวครับ มันก็ทำให้เกิด trust นะครับเมื่อเกิด trust หรือความไว้วางใจแล้วเขาก็จะรักคุณหรือใช้บริการคุณครับ3ครับให้ก่อนครับอย่าเข้าไปถึงเข้าไปเอาอย่างเดียวนะครับไม่ work นะครับนะฮะสมองของเราเนี่ยมีหน้าที่เอาอย่างเดียวนะครับนะฮะดังนั้นนะครับผู้ชายนะครับคุณจะโดนสมองเล่นงานมากคุณจงเลียนแบบผู้หญิงคือให้ก่อนนะครับง่ายๆนะครับโอเคมาถึงวิธีการสั้นๆง่ายๆอีกหนึ่งวิธีในการที่จะสร้างเสน่ห์แล้วก็การให้ก่อนแล้วก็การบริหารทุกอย่างตรงนี้นะครับก็คือ1เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วการให้คำชมใช่ไหมนะฮะให้คำชมก็คือชมเขาอย่างจริงใจนะครับชมไปเลยบอกโอ้ยพี่สำรวยหล่อหล่อถ้าเกิดสมมติหน้าไม่หล่อเนาะคุณก็เล่นที่เสื้อผ้าเล่นที่กางเกงนะครับรองเท้านะครับเอาเข้าไปก็คือหาให้เจอหาให้เจอชมคนบ่อยๆนะครับคุณอย่าไปมองว่าการชมทำให้เรารู้สึกว่าเราเสีย ศักดิ์ศรีหรือว่าไม่จริงใจอ่ะมันเป็นการปั้นแต่งคุณขึ้นมาครับชมเขาคุณก็ชมอย่างจริงใจไงครับ เพราะว่ามันมีความจริงใจอยู่ข้างหลังไงฮะคนบางคนจริงอยู่ครับมันชมด้วยความเขาเรียกว่า ชมด้วยความเสแสร้งแต่คุณก็อย่าเอาแบบเขาสิครับแล้วมันเห็นนะจริงๆนะถ้าใครเสแสร้งเนี่ยนะครับโอเคนะ อันที่สองครับให้ง่ายๆเลยสร้างเสน่ห์นะครับง่ายๆเลยยิ้ม นะแค่นี้ คุณก็ยิ้มแล้วพอคุณยิ้มมันเกิดอะไรฮะ มันเกิดการเชื่อมโยงเกิดขึ้นนะครับก็คือว่าเขาจะเชื่อมโยงเรากับความสุขกับยิ้มอันนั้นเลยนะครับเมื่อเขาเห็นคุณ10ครั้งครั้งแรกคุณยิ้ม1 2 3ยิ้ม โอเค ครั้งที่สองเจอกันยิ้ม สวัสดีครับ ครั้งที่สามสี่สี่ห้าครั้งที่10ไม่เกิน10ครั้งเขาก็จะเชื่อมโยงคุณกับความสุข คนมักจะอยู่กับคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุขครับ นะฮะเห็นไหมครับ นี่เป็นวิธีที่ง่ายง่ายมากๆง่ายมาก ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะครับ มันก็ต้องเลือกเอาว่าคุณจะเลือกอีโก้คุณหรือคุณจะเลือกการสร้าง network ที่ผมแชร์นะครับ ก็อีโก้ก็ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าคนอื่นไม่ใช่ไม่ได้ยิ้มให้ฉันก่อนฉันยิ้มทำไม โอเค <laughs> นะฮะตลกตลกนะฮะโอเคนะครับและนั่นคือหลักการสั้นๆครับ ลองทำดูครับง่ายๆครับ ไม่ต้องเยอะแล้วคุณดูความเปลี่ยนแปลงรอบข้างของคุณและตัวคุณเองครับ ว่าคุณรู้สึกยังไงมากขึ้นนะครับ ก็สำหรับตัว N นะครับก็จบลงเท่านี้ครับ ต่อไปก็จะเจอตัว C Communications ในวิดีโอหน้าครับ